ทบทวนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านสันต้นมือหมู่ที่สี่ตำบลสันต้นมืออำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายทหาร เป็นผู้แทน เป็นประธาน เปิดการฝึกอบรมในวันนี้ครับ
บ้านหมู่สี่สันตมือวันนี้ที่ ทีมของจังหวัดเชียงใหม่ได้ มีวิทยากรมาให้ความรู้แล้วก็ทบทวนเรื่องของการอบรมเกี่ยวกับการฝึกอบรมของชุดชลบใน
ประธานท่านนายอำเภอแม่อาย ท่านกำนันสมชิตงอสอบ ก็ผู้ใหญ่บ้านทุกคน พร้อมทั้งท่านวิทยาหาได้ยากในช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่
นะครับ แม่อายเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเป็นเขตอิทธิพลของว้า นะครับและ ลาหูหรือมูเซอร์ นะครับซึ่งมีโรงงานผลิต